สวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆนะครับ เข้าสู่ช่อง brimytactical นะครับ และในวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับ Call of Duty Modern Warfare ใน part ที่ สี่ แล้วนะครับผม เราก็ยังคงอยู่กับ ยู เอส เอ็ม ซี เหมือนเดิมนะครับผม อืม ภารกิจตามล่าออซาร์เหมือนเดิมนะ
Roger on location. Repeating, map grid five two seven six one nine, over. Bravo six copies. Over. Bravo six, we have an Abrams dead in the water.
ผมอาจจะไม่พูดเยอะนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่าผมไม่สบายนะช่วงนี้นะครับ ผมอาจจะเงียบๆนะ อาจจะไม่ได้พูดเยอะนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆโอเค ไปกันต่อครับข้าศึกข้างหน้า หาที่กำบัง เพื่อนร่วงแล้ว reload มีปืนเพื่อนหล่นปะขอยืมหน่อย โอเค ยืมมา reload โอเค โอ้กำแพงมันหนาจังวะ ไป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 ย้าย cover โอเค reload โอ้ย โดนไปเม็ดหนึ่ง เพื่อนตาย เอาละ ดับไฟ ใส่ night vision โอ้ยโอ้ยโอ้ยหัวใคร หัวใคร โผล่มาทำไม โผล่มาทำไม ลงไป ลงไปนอน reload ชั้นสอง เห็นปืน ยิงไม่โดน เข้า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  เฮ้ย โอเค ยิงช่วยทัน โอ้โห อยู่กันเพียบเลย reload ระเบิดเช็คล่อง เอาระเบิดไว้ โอเค ร่วง ซ้าย เคลียร์ ในห้อง มีไหม มี มีคนวิ่ง ลงไปนอนซะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย reload
Be advised, more enemy troops are converging on the tank. Get there ASAP.
เคลียร์ โอ้โห ดูมันยิงเข้ามา วิ่ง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 เพื่อนร่วงอีกแล้ว เอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยระเบิดระเบิดระเบิด โอ้โห เกือบไปแล้ว ไอ้บ้าเอ้ย Reload นี่ไงนี่ไงหัวใครมาแอบอะไรตรงนี้อะไรล่ะตรงนั้นอะ ตรงนี้มีเหรอ โอ๊ะโอ๊ะ ล่วงโอเค ล่วง reload เพื่อนล่วงอีกแล้วมานั่งอะไรตรงนี้ดีดลูกแก้วเหรอ มีไหมไม่มี เข้าตัวคันเอ้ยนี่ไงโอ้โหอยู่กันเพียบเลย reload Reload เอาระเบิดไว้ บนสะพานบนสะพานข้าศึกบนสะพาน อาร์ พี จี นี่หว่า มากันโคตรเยอะเลย
U A V recon spotted enemy tanks headed this way. Private West, get on the roof and hit him with the Javelin. Private West is down! Jackson, pick up the Javelin so you can take out those tanks.
ได้ละมาไหนรถถัง นี่เหรอ เอาคันข้างหน้าก่อนแล้วกัน ยิงขึ้นไป โอ้ยเฟลเลยจบกัน ยิงติดหลังคาไอ้บ้าเอ้ย ยิงติดหลังคาว่ะเมื่อกี้ อยู่รอให้รถถังมาตรงนี้ก่อน ไม่มีหลังคานะตรงเนี้ย มายังมายัง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเค ยิง ดูผลงานนะดูผลงาน โอ้ย แม่งเอ้ยยันยิงมาอีก ยิงขึ้นไป ซิกแซกหลบลูกลูกกระสุนก่อน ล็อกเป้าล็อกเป้า ยิง โอเค ปืนมา พวกมันถอนกำลังละ เข้าไปดิจ้า Bravo Six ตอนนี้เราถูกระดมยิงหนักตอนนี้พวกคุณอยู่ไหน Bravo Six กำลังกันไป อดทนหน่อย หากระสุนนี่แบบว่า โอ้โห ดูดิ บินเฉียดหัวแบบ <laughs> อาร์ พี จี อย่างเยอะ โอเค ตรงนี้ใช่ไหม
Alpha six, what's your status? Over.
นี่ Alpha หก เรามาแล้ว นี่ไง เราถูกระดมยิงหนักมากเลยจ้า มันมาทุกที่เลย ดูดิ
More flanking to the south. Hold the perimeter.
มาทุกที่ มาทุกที่
Bravo six, this is one big. We're off one line, but we still have our machine gun.
เฮ้ย เอาระเบิดไป
Don't let him get close to the tank.
ต้องไล่ถ่ายละ อย่าให้มันเข้าถึงตัวรถถัง โอ้ยโอ้ยโอ้ยข้างบน ข้างบน หลบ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  รีโหลด
Bravo six, be advised, more hostiles assembling to the west of your position. Over.
Charlie Bravo six, requesting air support for fire mission. Over.
Uh, negative, Bravo six. There's an enemy Z P U to the south of your position.
โอเคเพื่อนเรามาสมทบแล้ว
Until you take it out, we cannot risk sending in any more choppers. Over.
อาร์ พี จีรีโหลด
Jackson, find that Z P U and take it out so we can get some air support. Lopez, Gaines, cover him.
ข้างหน้ามีคนวิ่ง เอาระเบิดไว้
Secure the western approach. Move!
ข้างบนมี อาร์ พี จี สอยก่อนเลย เก็บก่อนเลยนี่ โอ้โหเฮียแม่งยิงเข้ามา ไอ้เฮียเอ้ย เกือบตาย ไอ้บ้า ระเบิดไป ยัวเยี้ยเหลือเกินพวกมึงเนี่ย ไปเกณฑ์มาจากไหนกันเยอะแยะวะ รีโหลด กระสุนหมดแล้ววะ ชิบหายแล้ว ยิงจนลืมดูกระสุน เหลือบาเลต้าครับ อาร์ พี จี โอ้โหเฮียระเบิดหน้าหลังเลย โอ้ยเฮียเอ้ย เยอะจังวะระเบิดเนี่ย รีโหลด เฮียระเบิดหน้าหลังเลย โอเคล่วง โอเค ติด ซี โฟร์ ละ โอเค ทำลายเรียบร้อย
Jackson, I've got air support on the way, but they need our exact location.
รีโหลด
Plant the I R beacon and get their attention.
กระสุนหมดแล้ววะ เอาไงดีวะ โอเค เพื่อนบุกขึ้นมาละ เหลือแต่บาเลต้าครับตอนนี้โหดูมันยิงลงมา บอกตำแหน่งก่อน บอกตำแหน่งให้เครื่องบินก่อน โอเค โอเค เรียบร้อย บอกตำแหน่งแล้ว
Okay, positive I D on your sparkle. We're coming in hot from the northeast. Stand by.
Stand by นี่กำลังเสริมมาแล้วเว้ย กำลังเสริมทางอากาศมาแล้ว ยังอยู่อยู่เนี่ยยังไม่ตายเหรอ เหลือสองนัดในรังเพลิงครับตอนนี้
Uh, two. You see anyone left down there? Negative. We got him. Roger that. All targets destroyed and we're out of here. Good luck, boys. Out.
โอเคครับ
Command, L Z is secure. Bring in the engineers and let's get this tank moving.
Roger that. They're on the way.
ไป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 รวมตัวกับรถถังครับผม
Good work.
Squad, regroup at the tank. Let's go!
โอเคมารวมตัวครับผม
Listen up. We don't have much time to get this tank out of here. We'll take up defensive positions around the bog here, here, and here, and buy the engineers some time to get the tank moving. Hoorah!
ฮูรา